สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel The Moof นะครับ วิดีโอนี้มาแปลกหน่อยเพราะผมไม่ได้มาเกริ่นว่าเกมนี้เป็นยังไง แต่ขอข้ามไปส่วนของอาวุธทั้ง หก ของ Zagreus บุตรแห่ง Hades กันเลยดีกว่าว่า ที่มาและจุดเด่นของอาวุธแต่ละชิ้นนั้นมีอะไรน่าสนใจบ้าง เชิญคุณผู้ชมรับชมกันได้เลยครับ อาวุธอันแรกนั้นมีชื่อว่า Stygius หรือว่า Stygian Blade ประวัติของดาบเล่มนี้นั้นบรรยายว่ามันคือ Blade of the Underworld และขึ้นชื่อว่าเป็นอาวุธที่ดีที่สุดอันหนึ่งที่ถูกเก็บเอาไว้ในนรกทว่าผู้ที่เคยถือครองดาบเล่มนี้มาก่อนกลับกลายเป็นโพไซดอนพี่น้องของซุสและก็เฮดิสครับ นอกจากนั้น Stygian Blade จะเป็นอาวุธเริ่มต้นของพระเอกที่ใช้ฟาดฟันศัตรูด้วย โดยการโจมตีธรรมดาก็จะเป็นการฟันดาบในลักษณะทั่วไปที่มีความเร็วระดับกลางๆ แต่การโจมตีแบบ Special Attack ก็คือการกระโดดลงมาปักดาบจนสร้างพื้นที่ในการทำลายออกไปรอบๆแบบนี้นั่นเอง
Anyone else?
ต่อไปอาวุธที่ สอง ก็คือธนูโคโรนาชหรือ Heart Seeking Bow ว่ากันว่าธนูอันนี้เคยเป็นอาวุธของเฮราผู้เป็นราชินีของซุสมาก่อน ตำนานเล่าว่าเมื่อครั้งที่ชาวโอลิมเปียนต้องต่อกรกับไททัน เฮราได้ใช้มันยิงธนูนับพันเพื่อขับไล่ยักษ์เหล่านั้นให้ล่าถอยกลับไป โดยความสามารถของธนูนั้นเป็นเรื่องของระยะการโจมตีที่ไกลกว่าอาวุธระยะประชิด มันจึงทำให้เราสามารถชาร์จยิงศัตรูได้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้ากดปล่อยถูกจังหวะพอดี มันก็จะเป็นการสร้างความเสียหายได้รุนแรงกว่าปกติครับ ส่วน Special Attack ของ Coronash ก็คือการยิงแบบ Spray Shot แบบนี้ที่มีโอกาสโดนศัตรูมากกว่า แต่ก็ต้องแลกกับ damage ที่ลดลงไปครับทว่าเราก็สามารถเพิ่มพลังของมันจาก boon หรือว่า buff พิเศษที่ได้มาจากการฟาร์มในการเล่นแต่ละรอบได้ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มความรุนแรงหรือว่าความสามารถในการชาร์จยิงด้วย skill นี้เป็นต้น อาวุธชิ้นที่ สาม เป็น spear ที่รับสมญานามว่า Eternal Spear หรือว่าวาราธา มันคือศาสตราที่ราชาแห่ง Underworld อย่างเฮดิสเคยใช้ฟาดฟันศัตรูมาก่อน ดังนั้นวาราธาจึงเป็นเหมือนสมบัติโดยตรงของผู้เป็นพ่อที่สืบทอดมายัง Zagreus ผู้เป็นทายาท ส่วนตัวผมใช้หอกอันนี้บ่อยที่สุดนะครับ เพราะเป็นอาวุธที่โจมตีได้รวดเร็ว มี moveset ที่หลากหลายกว่าอาวุธอื่นๆ โดยเฉพาะ Special Attack ที่เป็นการชาร์จฟันออกไปรอบตัว ซึ่งความหนักหน่วงยังแบ่งออกเป็น สอง ระดับได้ด้วย ในความหมายก็คือการชาร์จนานก็จะฟันได้เป็นวงกว้าง และก็สร้างความเสียหายได้เยอะกว่า ยิ่งถ้าได้ buff ชาร์จไวแบบ step เดียวได้ด้วยก็จะทำให้ Eternal Spear อันนี้เป็นอาวุธที่โหดเอาเรื่องเลยเลยครับ
Got him. The underworld's power.
อาวุธชิ้นที่ สี่ ก็คือ Aegis หรือว่า Shield of Chaos โล่แห่งความโกลาหลอันนี้เคยมีเทพกรีก สอง คนใช้มาก่อนครับ คนแรกก็คือซุส และคนที่ สอง ก็คือบุตรสาวที่ราชาทวยเทพโปรดปรานมากที่สุดนั่นก็คืออาธีนาการใช้โล่เป็นอาวุธนั้นใช้คอนเซปต์เดียวกับโล่กัปตันอเมริกาเลยครับ ทั้งการใช้กระแทกศัตรูในระยะประชิด การกดค้างไว้เพื่อกางโล่ขึ้นมาป้องกันการโจมตี ในขณะที่เมื่อเราปล่อยปุ่ม Zagreus จะใช้โล่พุ่งชนศัตรูที่อยู่ตรงหน้าอย่างรุนแรง ส่วนสกิลพิเศษก็จะเปลี่ยนมาเป็นการขว้างโล่ใส่ศัตรู ซึ่งเอจิสจะสามารถกระแทกใส่เป้าหมายทีละหลายๆตัวได้อีกด้วยครับ อาวุธชิ้นที่ ห้า Malphon หรือว่า Twin Fist of Malphon มันคือเกราะกำปั้นอันทรงพลังที่เคยใช้โดยดิมิเทอร์ เทพแห่งการเกษตรและผู้รักษากฎแห่งการเวียนว่ายตายเกิด ความพิเศษของมัลฟอนก็คือความรวดเร็วในการโจมตีและความต่อเนื่องครับ เพราะแม้จะไม่ได้มีระยะทำการที่กว้างขวางเหมือนอาวุธอันก่อน แต่ว่าการทำ combo ที่รวดเร็วก็ส่งผลให้เราสามารถใช้มันกำจัดศัตรูได้ไวตามไปด้วย หรือจะเป็นท่าอัปเปอร์คัตที่เพิ่มความแรงเข้าไปอีก ผู้เล่นที่เป็นสายโจมตีรัวๆน่าจะชอบอย่างแน่นอนครับ เอาเลยครับและอาวุธสุดท้ายของ Zagreus ก็คือ Exagryph หรือว่า Adamanrail มันคือปืนเทพที่เทพจริงๆคุณผู้ชมครับ ประวัติในเกมนั้นเล่าสั้นๆว่ามันคืออาวุธที่เคยถูกใช้แค่ครั้งเดียวโดยเทพที่มีชื่อว่าเฮสเทีย ว่ากันว่าเธอได้ใช้มันในศึกที่ต้องต่อสู้กับไททันร่วมกับเทพโอลิมปัสคนอื่นๆ ส่วนวิธีการใช้งานนั้นง่ายมากครับ การโจมตีปกติจะเป็นเหมือนการยิงปืนธรรมดาที่ต้องอาศัยการ reload ร่วมด้วย แต่เราสามารถเพิ่มขีดความสามารถจากการได้ buff จากเทพเพื่อทำให้เราไม่ต้อง reload ก็ได้ ในขณะเดียวกัน Special Attack ที่โหดโคตรๆก็คือการยิงลูกระเบิดที่มีระยะทำลายกว้างมากๆ และแม้จะมีข้อเสียตรงที่เราสามารถโดนทำ damage ได้เหมือนกันถ้าอยู่ในระยะการโจมตี แต่มันก็คุ้มค่าต่อการที่เราจะเลือกใช้ Adamanrail จริงๆครับ เพราะว่าเราสามารถกำจัดศัตรูหลายตัวพร้อมกันด้วยการยิงแค่ครั้งเดียว หรือแม้แต่การเผชิญหน้ากับบอสก็ทำให้เราเอาชนะพวกมันได้เร็วขึ้นด้วย เอาละครับและแม้ Zagreus จะมีอาวุธถึง หก ชนิด แต่ว่ายังไงก็ไม่มีทางเท่าอุปกรณ์ไอทีมากมายหลายร้อยรายการที่มีจำหน่ายใน Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กการ์ดจอมอนิเตอร์ แล้วก็อื่นๆที่มีสาขากว่า สามร้อยห้าสิบ สาขาทั่วไทยและสปปลาว นอกจากนั้น Advice ยังมีบริการซ่อมบำรุงและดูแลหลังการขายให้ด้วย นึกถึงไอทีนึกถึง Advice ครบจบในที่เดียวครับเอาละครับท้ายในท้ายสุดวิดีโอนี้ The Moof ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
Enough. I respect your strength, short one.
I guess I win this round.